รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Welcome to Star Stage.
สนับสนุนโดย วุฒิศักดิ์คลินิก
เหงื่อจะไหลรินไหลมาเท่าไร ยังไม่รู้จักแต่มันรักแล้วเธอ
โตขึ้นหล่อขึ้น ทีนี้พอเป็นหนุ่มมันก็เลยมีเรื่องราวของความรัก
ไม่มีเธอก็ไม่มีหัวใจ
สดเลย
ถ้าโสดแล้วทำไมถึงแบบมีภาพข่าวไปเที่ยวทะเลสองต่อสองด้วยคะ
Up up here we go go when we stop nobody knows no
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่เวทีแห่งดวงดาวที่หรูเลิศ สตาร์เสจ ครับ ในช่วงบทเพลงเทิดพระเกียรติสัปดาห์นี้นะครับจะนำเสนอบทเพลงดวงใจราษฎร์ ปราชญ์แห่งน้ำครับ
เพลงนี้จัดทำขึ้นเนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาครบรอบ แปดสิบสี่ พรรษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ประกอบกับเป็นปีที่สถาปนากรมชลประทานครบรอบ หนึ่งร้อยเก้า ปีค่ะ
โดยทางกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับร่วมมือกับสมาคมศิษย์เก่าวิศวกรรมชลประทานในพระบรมราชูปถัมภ์จัดทำโครงการ เจ็ด รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แปดสิบสี่ พรรษา ดวงใจราษฎร์ ปราชญ์แห่งน้ำเพื่อเผยแพร่พระอัจฉริยภาพทางด้านชลประทานแก่ปวงชนชาวไทยครับ
และเพลงนี้นะคะถูกถ่ายทอดโดยคุณธนชัยอุชินหรือว่าคุณป๊อตโมเดิร์นด็อกค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะขอเชิญพบกับโชว์ดวงใจราษฎร์ ปราชญ์แห่งน้ำได้เลยค่ะ
จากหยาดเหงื่อเล็กๆหยดลงบนพื้นดิน กลับเป็นสายกลายเป็นแหล่งน้ำที่กว้างไกล จากสมองและแรงกาย ที่ทุ่มเทด้วยหัวใจ สิ่งที่พ่อทำไว้ ช่างมากมาย พ่อทำชลประทานให้เราได้มีน้ำเอาไว้ใช้ สร้างเขื่อนทำฝายไว้ทั่วไทย พื้นดินไม่แห้งแล้งพ่อลงแรง ให้ลูกชื่นใจชีวิตมีสุขสดใสอยู่ร่มเย็น หยดน้ำที่รินไหลมาทุกวัน หยดน้ำที่พรมหัวใจชุ่มฉ่ำ คือหยดเหงื่อของพ่อ คือสิ่งที่พ่อทำสายน้ำชนประทานสู่บ้านเรา เมื่อจะไหลรินไหลมาเท่าไร เหน็ดเหนื่อยหัวใจและกายเพียงใด ไม่เคยลืมพระคุณ พ่อหลวงของคนไทย ดวงใจราชปราชญ์แห่งน้ำในหัวใจ หยดน้ำที่รินไหลมาทุกวัน หยดน้ำที่พรมหัวใจชุ่มฉ่ำ คือหยดเหงื่อของพ่อ คือสิ่งที่พ่อทำสายน้ำชนประทานสู่บ้านเรา เมื่อจะไหลรินไหลมาเท่าไร เหน็ดเหนื่อยหัวใจและกายเพียงใด ไม่เคยลืมพระคุณ พ่อหลวงของคนไทย ดวงใจราชปราชญ์แห่งน้ำในหัวใจ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์คลินิกค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามชมโชว์สวยๆนะครับและฟังเพลงเพราะๆที่มีความหมายดีๆได้นะครับเป็นประจำกับช่วงบทเพลงเทิดพระเกียรติเราจะนำเสนอแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ
และสำหรับช่วงหน้านะคะใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มๆหน้าใสลูกี้บีบีและเคโอติกห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะเพราะวันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกทุกเรื่องทุกข่าวกันแน่นอนค่ะพร้อมทั้งโชว์น่ารักน่ารักที่จะทำให้แฟนคลับกรี๊ดจนลืมหายใจเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้พักสักครู่ค่ะ